ในสไน
อุ้ยอุ้ยหลังในหลัง
เอ้า
รถไฟเอาไปแดกกี่ตัวเนี่ยสองตัว
จบแล้วรถไฟ
สามตัวโอ้โหรางเดียวแม่งเอ็นมันแฮกที่เขามาแนวเลยโอ้ย
นี่ไงประมาณ นี่ไงพี่หวานของ
สุ่มเหมือนกัน แต่อ่าตอนนี้มีกล่องไอดอลมาในพาร์ทอะผมเคยสุ่มแล้วไม่ได้
อ๋อมันมัน ไม่ได้
ใช่แต่มันถาวร
ผมเปิดเสียงแค่สิบแล้วผมผมมาใส่เล่นเช็คมุมบ่อยๆเนาะฝันดีครับแล้ว
ร้อย
พี่กุ้งย้ายแคน
เจอกันนะครับผมเดี๋ยวมาเล่นด้วยกันนะครับอ่าถ้ามาลองหัดเล่นก็มาเล่นด้วยกันนะครับอ่า
ใช่ใช่ พี่มาอยู่กับพี่พี่ขนมหวานนะมาอยู่กับไอดอล
ปิ้ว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 สาย attacker นะครับผมเออเปิดเลยเปิดเลยสองนี้เปิดนะจ้าสู้ๆครับผม
เฮ้ยเขาเขาดักอยู่นี่พี่ในรางในรางโอ้ยหน้าเด้งเชี่ย
ยัดแล้วยัดแล้วยัดท่อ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 
โอ้โหรถไฟกลางไม่ทัน
สวยครับสวยสวยทำไมกูไม่แตกสักทีวะเออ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 หลายตัวจังวะ
เออเทมโพนี
ผมงงตัวนี้ว่ะทำไมมันถึกจังวะพี่
ถึกดีก็ที่พี่บอกไง
รถไฟกลางตาย
นี่ไงแตกไปดิสงสัยต้องยิงหัวอย่างเดียวดูทรงในตัวตัวสไนด์ขอปืนหน่อยเพื่อนเอวางได้นะเอวาง
วางได้วางเลยรถไฟรถไฟบีกี้กี้ไปยิงหน่อยไปยิงหน่อย
เฮ้ยหน้าหน้าไอ้นี่ตรงถังสีผมเห็นวิ่ง
รถไฟเหลืองตัวหนึ่งรถไฟเหลืองตัวหนึ่งรถไฟเหลืองตัวหนึ่งหลังเข้า มารถไฟเหลืองตัวหนึ่งสวยสวยสวยไหนช็อตไหนช็อต
มัน
เออเอาเรื่องครับผมอ่าสายไม่เติมก็เล่นไหวนะครับผม
เทพเกิน
เติมก็เล่นได้
คงคงจะมีแต่พี่ที่เล่นได้แหละผมดูทรง
เออ
คนอื่นน่าจะเล่นไม่ได้
ฝากเขาตอนอะไรครับผมฝากเขาตอนอะไรเนาะ
ไปแล้วครับเปิดแล้ววิ่งเปิดแล้วโอ้โหสไนด์อยู่ลางลางเขาดักรอเขาดักรอลางควรแบกนะควรแบก
โอ้โหตาย รถไฟกลางตาย
รถไฟกลางมีเยอะ
สไนด์สไนด์สไนด์
อุ้ยอุ้ยหลังในหลัง
เอ้า
รถไฟเอาไปแดกกี่ตัวเนี่ยสองตัว
จบแล้วรถไฟ
สามตัวโอ้โหรางเดียวแม่งเอ็นมันแฮกที่เขามาแนวเลยโอ้ย
นี่ไงประมาณ นี่ไงพี่หวานของ
เฮ้ยมัน
โดน
รีจิดิกปรับในแข่งได้ไหมครับ
ต้อง ไม่ไม่รู้ครับผมแต่เห็นเขาตรวจนะครับผมอ่าเห็นเขาตรวจแล้วโดนโดนโดนแบนกันยกคณะแล้วริจิดิกไม่ใช่โดนแบนตัวเดียวนะผม
ไป เอาแตกเฮ้ย
ถึกมากครับผม
เฮ้ยผมยิงอัดตัวทุกเม็ดเลยพี่เมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวมีช็อตแล้วมีช็อตแล้วเดี๋ยวผมเอาไปให้ดูโอ้โหถึกเวอร์
อ่าเพราะว่าเพราะว่าฮะห้องเดิมห้องเดิมสิบห้าห้องห้องเก้า
ใกล้จบยังอ่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใจเสียงรถไฟเมื่อกี้
อ่า
โอ้ย นาจาไปวิ่งไหนนาจา
อ่ะวิ่งที่เดิมเลย
นาจาวิ่งไหน อยู่บนอยู่บนอยู่บน โอ้โหโอ้โหเลือดกูเหลือสอง ไม่ใช้ปืนอะไรยิงวะเนี่ยเจ็บมากเฮ้ยอยู่อยู่อยู่กล่องอยู่กล่องอยู่กล่อง กล่องบนกล่องบน
โอ้โห
ไอ้เชี่ยไม่แตก
ระวังสไนด์สไนด์
ไอ้เชี่ยตัวกระดูกมันถึกจังวะ เฮ้ยมันมีไอ้นี่เว้ย ไอ้ไอ้นี่ถาวรเว้ย
<laughs>
ทีเจ็ดเจ็ดถาวร
ดีมันนึงมันไม่ยะไม่มียาพาราเซตามอลสิบแปด
ทำไมนักแข่งถึงใช้จอหรอครับ
จอเท่าไหร่นะครับผม เอาใหม่เอาใหม่นักแข่งถึงชอบใช้สอดโซวีจอโซวีมันเป็นทำมาเป็น Panel ที เอ็น นะครับผม Panel ที เอ็น เอามาเล่น เอ พี เอฟ โดยตรงนะครับอ่า
อืม
คือคือมันจะมีประสิทธิภาพสูงกว่าไหมก็แต่มันดูหนังดูอะไรไม่สนุกอะ นึกออกปะ
อ่ะคือ
มันดูหนังดูอะไรไม่สนุกอะ
อยู่
เห็นเงาปะเห็นเงาปะเห็นเงาปะ
อุ้ยมีคนโดนระเบิดนะมีคนโดนระเบิดนะ
สีจอปรับได้ใช่ไหมครับแข่ง
อือฮืออือฮือแตก อยู่ข้างบนสามสามตัวพี่
รถไฟกลางตัวหนึ่ง
อยู่บนสองสามคนครับสองสามตัวสองตัว นั่นแหละนะจ๊ะซ้ายนั่นแหละนั่นแหละ โดนปะ โอ้โหสองตัว
โอ้โห
สองตัวเหรอ
นะจ๊ะโดน <laughs> เพื่อนเอาไง
วิ โดนคานั่นแหละ
เอาไงเอาไง โอ้โหโดน อื้อด้วย
กระสุนหมดโว้ย